เดี๋ยวก็ ขับไปประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปวิ่งทดสอบ Honda Civic FD Dog 1.8 นะครับ หลังจากที่ Overhaul เกียร์กับทางร้านไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็วิ่งมาสักพักแล้วนะครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์อยู่ที่ 88 อุณหภูมิหม้อน้ำก็ 88 นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ 3 4 5โอเค วิ่งครบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูเรื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ หลังจากวิ่งยาวๆติดๆกัน 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ วิ่งมาสักพักแล้วนะ นี่ดูความเร็วประมาณสัก 118 นะ 120 รอบอยู่ประมาณสัก 2,000 กว่านะ ไปถึง 2,500 อันนี้คือ อย่างที่บอกครับว่าประสิทธิภาพการทำงานของเกียร์หลังจากโอเวอร์ฮอล ของทางร้านโดยใช้อะไหล่เกรดพรีเมียม แล้วก็ Rebuild Torque Converter ด้วยนะครับ ผลที่ออกมาเกียร์ก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตามที่มันควรจะเป็นนะครับ พอ ประสิทธิภาพการทำงาน เป็นไปตามที่มันควรจะเป็น มันก็จะส่งผลให้รถ ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็ดูอุณหภูมินะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 91 นะ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ อุณหภูมิหม้อน้ำก็ 88 นะครับ เกียร์ก็ครบเกียร์นะครับ เกียร์ โอเคเดี๋ยวก็ มอนิเตอร์ดูอีกทีนะครับ ว่าความร้อน น้ำมันเกียร์ ของรุ่นนี้ สูงสุดประมาณเท่าไหร่นะครับ กับการวิ่งยาวๆ ความเร็วประมาณ 100 ถึง 120 นะครับ น่าจะพอสรุปได้คร่าวๆนะครับว่า สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือ Honda Civic FD 1.8 นะครับ ขับแบบยาวๆต่อเนื่อง 100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะเวลาติดต่อกันประมาณสัก 2 ชั่วโมง อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ที่ระบายกับ อุปกรณ์เดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็คือ warmer เนี่ย อุณหภูมิที่ได้สูงสุดณตอนนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 92 นะ ก็ เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ แล้วก็ไม่เคยรู้ว่ารถของตัวเอง อุณหภูมิน้ำมันเกียร์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ภายใต้การระบายความร้อนแบบเดิมๆนะครับ ก็คือ Cooler and Warmer นะครับ ก็คือผ่านน้ำนั่นแหละ เอาไปแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำในหม้อน้ำนะ อันนี้คือวิ่งแบบมีลมมาปะทะอยู่ตลอดเวลานะ แต่ถ้าสมมติว่าวิ่งในเมืองอันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าอุณหภูมิมันอยู่ประมาณไหนนะ เพราะว่าถ้าวิ่งในเมืองอ่ะลมมันไม่ได้โฟลว์มันไม่ได้ปะทะ ผ่าน หม้อน้ำนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าจะให้ไปวิ่งทดสอบในสภาพรถติดในเมืองเนี่ยคือผมก็กลัวครับ คือบางทีพอรถติดวิ่งในเมืองอ่ะบางทีมันจะมีช่องว่างระหว่างคันจากเลนสู่เลนอ่ะอาจจะมีรถมอเตอร์ไซค์เงี้ยบางทีเขาก็ต้องรีบปาดซ้ายปาดขวาแซงเงี้ย แล้วอาจจะมาเฉี่ยวรถลูกค้าเดี๋ยวได้สักเรื่องนึงอีกอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลย ไม่ได้เลือกที่จะไปทดสอบในสภาวะที่รถติดนะ เพราะว่าที่ผม test ก็คือผมจะ test บนทางด่วนอย่างเงี้ยประมาณนี้ นะครับ ก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า มันจะ มีสิ่งที่เราไม่สามารถ control ได้ มันจะวิ่งมา ทำให้เรา เกิดอุบัติเหตุนะครับ เหมือนที่ผม test นะคือผมก็วิ่งประมาณนี้แล้วก็เว้นระยะห่างจากคันข้างหน้านะครับ แล้วก็ในระหว่างเลนเนี่ยคือเราก็ไม่ได้ไปเบียดเลนซ้ายหรือเลนขวาเราก็อยู่ตรงกลางของเลนอย่างเงี้ยครับ คือผมว่าผมชอบอย่างนี้มากกว่าคือ เราสามารถ control ได้อะครับเราสามารถ control เราได้ว่าเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงให้ได้ ความปลอดภัยที่สุดในการ test แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับรถของลูกค้า แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับ เพื่อนร่วมทางอะไรเงี้ยครับ ขั้นตอนการทดสอบ เกียร์ของทาง AM Auto ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ